Cheers
คือวันนี้วันที่ต้องล้วงความลับของพี่ให้ได้
ว่ามา
คือพี่เป็นคนที่ ชอบใครปุ๊บอะ คือไม่ต้องรอให้เขามาจีบเราก่อนทำยังไงให้เขามาสนใจ
เหตุผลเดียวนะก็คือว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบคนนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่าจะใช่
อ่า ทำยังไง
target เราหรือว่าสเปคเราใช่ป่ะเราก็รู้สึกว่า
อ่า แถเข้าไป
เฮ้ย เราก็แถๆเข้าไปแถๆเข้าไป
ยังไงอะอย่างเงี้ยเหรอแขกๆเงี้ยเหรอ
แถๆก็คือค่อยๆขยับ ใช้แค่ว่าแถๆก็คือหมายว่าขยับขยับเข้าไป ขยับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ขยับ แล้วขยับนี่หมายถึง
แล้วก็พยายามที่จะหาบทสนทนาที่เรียกว่าดึงดูดความสนใจของเขาอย่างเช่น
แล้วอย่างสมมติคนนู้นนะคนนู้นนะคนนู้นนะ
อ่ะ ไม่ชอบมากชอบคนยากนะ
อ๋อแล้ว
คือต้องบอกว่าคือคนที่ชอบเนี่ย
คน นี่ไงพี่ตั้งสามคน
อู้ตายแล้วตายแล้ว เลิกเล่นน้ำดีกว่ามา
แต่งงานเมื่อไหร่
ปีหน้าถ้าปีหน้าไม่แต่งไม่แต่งแล้ว
อ๋อโอเคปีหน้าถ้าไม่แต่งไม่แต่งแล้ว
เพราะว่าอะไรมะ เพราะว่ามันหลุดโค้งแล้ว
ถึงโค้งสุดท้าย
คือแบบ <laughs> โค้งสุดท้ายที่เขาบอก
จะแหกโค้งเลย
ว่าโค้งสุดท้ายถ้าแหกแหกเลย
แหกเลย
คนที่ perfect สำหรับพี่นะคือต้องเป็นแบบ ต้องเป็นเพื่อน
นิสัยเหมือนพี่
นิสัยเหมือนกันเหมือนส่องกระจกอะคือแบบอะไรบ้าง
อ่า สเปคพี่อะสเปคพี่
คือชอบคนที่เป็นมีอารมณ์แบบว่าเป็นเพื่อนอะ
อ่าคนที่เหมือนเรา
ไม่ใช่มาเป็นแบบว่า เออบางคนเขาชอบเรื่องแบบว่าต่างกันถูกป่ะต่างกันมีไลฟ์สไตล์ต่างกันแต่นี่ไม่ชอบชอบไปกินข้าวด้วยกันดูหนังเรื่องเดียวกัน
อ่า อ่า ชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน
เออชอบเที่ยวต่างประเทศชอบ adventure เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบจะต้องมีมุมที่เป็นเพื่อนคือเราจะได้มีความรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนเราคนหนึ่ง
เออ
เอออะไรแบบเนี้ย
คือ เอาจริงกับพี่นกก็เป็นผู้หญิงที่พูดจริงนะไม่ได้ชมกันเองนะเป็นไอดอลคนหนึ่งเลย
อืม อ่ะ อ่ะจริงว่า
สำหรับอวนเออคือไอดอลในเรื่องของการใช้ชีวิตทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเรามันก็จะมีเรื่องอะไรนอกไปจาก
อ่า อ่า
แฟชั่นแหมพี่ก็เป็นพวกนำเทรนด์ทุกอย่าง beauty อันนี้ไม่ต้องพูดถึง
อืม อ๋อชอบเออแต่งตัว อ่าฮะ
แล้วก็เรื่องของ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องของความรักนี่แหละที่โอรู้สึกว่าพี่นกเป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเป็นคนหนึ่งเลยนะ
อืม อืม ถ้าใช้ชีวิตไม่เป็นเนี่ยทุกข์นะจมอยู่กับความทุกข์เนี่ยแล้วกับแล้วแบบว่ายิ่งโดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยแย่เลยอ่ะมันทำให้เราทำอะไรต่อไปไม่ได้เลยอ่ะ
อืม ใช่ ถึงเราไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนเนี่ยแต่ว่าเราสามารถที่จะ enjoy ในการใช้ชีวิตได้ใช้ชีวิตที่มันใช่อย่างที่เราชอบ
อืม
There are things in my life I can't control. They say love is nothing but a sore.
เดี๋ยวอวนกับพี่นกเนี่ยจะไปทานอาหารกันที่ห้องอาหารที่ชื่อว่า Flair Flair เนี่ยนะคะเป็นห้องอาหารของฮิลตันที่เก๋มากเลยล่ะค่ะ เขาตกแต่งเหมือนกับว่าเราเนี่ยลงไปทานอาหารอยู่ที่ใต้ทะเลน้ำลึก dive into the water อะไรแบบนี้ค่ะ แล้ววันนี้ทั้งวันนะคะอวนก็ต้องขอบคุณคุณซันเดย์มากเลยค่ะ เขาคอย take care ดูแลเราอย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างประทับใจมากเลยทีเดียวค่ะ
Than a brother's victory. I'm losing my balance on the tightrope. Tell me please, tell me please, tell me please, tell me please. If I ever feel better, remind me to spend some good time with you.
อุ้ย happy อย่างงี้ต้องเชียร์
Cheers. Bon appétit.
Bon appétit
ฮะ forward
Bon appétit.
เจริญอาหารเจริญอาหาร
โอเค ไม่ได้ยิน
แชมเปญเขารสชาติดีนะ แต่สองคนนี้เป็นไงเหนื่อยไหมคะ อายุใช้
เหนื่อยครับ
เหนื่อยอ๋อ
ใครเหนื่อยส่งกลับ
ห้ามบ่นรู้เปล่าแล้วชุดนี้แต่งนานไหมฮะ
ชุดไม่นานค่ะ
รู้สึกจะอ้วนขึ้นนะโดยเฉพาะช่วงบนเนี่ย
อันนี้เป็นชุดแบบฝรั่งเศสอะคอเซ็ต
อิ่มทำไมอิ่มแล้วล่ะทำไมท้องมันป่องท้องมันป่องถึงวันนี้เลยเหรอพี่
ฮะ ไม่ใช่ อันนี้เหรอฮะ อันนี้มัน
อิ่มเร็วนะพี่นกอะพรุ่งนี้อาจจะไป nightlife งานท่องราตรีกันนิดนึง
ที่ไหนอ่ะ ไม่เคยเที่ยวเลยอ่ะ
แหม ไหนบอกจะเป็นไกด์อาสาพาน้องเที่ยว
ที่ไหนอ่ะจริงๆ เอ้าไม่ได้อัปเดตอ่ะ
พัทยาใต้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
เดี๋ยวเดินไปตรงไหนน่าสนใจก็แวะนะ
นี่
ตามตอกซอกซอยซอกหลืบ
เหรอ แต่บาร์สีชมพูไม่ไปนะ
แอบจะไปนิดนึงก็ได้น้องไม่เคยเห็น
ไม่เดี๋ยวไปแย่งอาชีพเขาไปลูดเสายุ่งเลยอ่ะ
ไอ้ เพิ่งไปเรียน pole dance มาด้วย
อ้าวถูก วิชาแก่งกล้าเลยตอนนี้ควงแบบสปินรอบเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะร้อนร้อนเลยร้อนวิชา
ร้อนวิชาเดี๋ยวขึ้นไปลูดเลิศเขายุ่งเลย
โอ้ ออกจากที่นี่ไปอย่างนี้สองคน
หืม
ตา
Excuse me.
นี่ตาร้อนนี่
ตาร้อนอยู่
ตาร้อนฉี่เลย
อ๋อไม่เป็นไรไม่ร้อนแต่ตาเริ่มเย็นละอันนี้นึงนิดนึง
โอเมก้า3ไหมครับ
โอเมก้า3โอเมก้า3
ตาร้อนเรื่องเนี่ย
ตาร้อนมาก
Omega 3 versus protein.
เขาเมาแล้ว
และสำหรับมื้อดินเนอร์ของพวกเราที่ Flair Hilton เนี่ยนะคะอวนขอบอกว่าเป็นมื้อที่วิเศษมากเลยจริงๆค่ะ เพราะว่าอาหารเนี่ยอร่อยมากเลยจริงๆค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อร่อย
ขอกินหน่อย
Do you have any medicine?
Everybody's out there trying, trying for the maximum. Everybody's out there trying, trying for the maximum.
ของหวาน
อันนี้ไงกำลังจะบอกพอดีเลยไงว่า
อร่อยไหม
รู้ไหมว่าของหวานที่เนี่ยเราอยากกินอะไรก็ได้สั่งเลย
บ้า
all for free
บ้า
จริง
จริงเหรอ
เออมันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาถึงใจดีขนาดนี้อ่ะ
ไม่ แล้ วเขาไม่รู้นิสัยเราเหรอเรากินของหวานแทนข้าวอ่ะ
อืม
Don't need no glass of cocaine. I'm hooked on you. Don't need no pills or champagne. I'm hooked on you. You bring that special feeling from now.
อวนว่าอวนเริ่มเมาอ่ะ อวนเริ่มตัวหนักแล้วนะ
Cheers for
For Flair
friend, thank you for friend.
Flair Flair the best restaurant in Pattaya but
ลิ้นไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ลิ้นมันกันแล้วอะ
ไม่ไหวแล้ว
โอเคจัดหนัก พี่วัน
ฮะ
พี่วันพี่วันพี่วันต้องเชียร์เร็ว
โอ๊ยตอนนี้สติไม่อยู่แล้วไม่ไหวแล้วอะ เย้ พี่นก
โอ้ยอิ่มนะอิ่มอร่อย
อิ่มอร่อยทุกอย่างวันนี้ complete the day
อิ่มอร่อยเมาด้วย นี่เจอแบบ welcome drink ไปก็ไม่ไหวนะ
โอ้
และสำหรับทริปนี้เราก็จบกันที่แฟลร์นี่แหละค่ะ แต่ว่าความสนุกของโอนกับพี่นกแล้วก็อีกสองหนุ่มเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น ติดตามต่ออาทิตย์หน้านะคะ
I'm so hooked on you. Very hooked on you. I'm so hooked.